สวัสดีครับผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับวันนี้นะครับพามาชม L5018SP นะครับรถขนาด50แรงนะครับ คันนี้รถสวยนะครับใช้งานน้อยนะครับสภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะครับรถเป็นรถไล่นะครับ ตัวรถปี66นะครับคันนี้ปี66นะครับมาดูภายนอกก่อนนะครับสีสันเดิมทุกอย่างเลยนะครับ สติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้เดิมๆทั้งหมดนะครับ รถสวยๆไม่เคยแกะเลยนะครับ การคันเร่งนะครับเบรกนะครับท่อนคลัตช์ก็ยังไม่เคยแกะนะครับแป๊บไฮดรอลิกเนี่ยเดิมๆนะครับหัวนุ่งหัวน็อตเดิมคานไปด้านล่างสีเดิมๆนะก็ถือว่ารอยถลอกน้อยนะครับ ซีลล้อยังไม่เคยแกะนะครับลูกหมากก็ยังเป็นของโรงงานอยู่นะครับ นี่ยางก็ประมาณนี้นะครับ กระทะล้อสีเดิมๆนะครับแล้วก็ ล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ กระทะล้อเดิมๆนะครับอย่างพวก mark อะไรต่างๆอยู่ครบสติกเกอร์ที่มันติดล้อกระทะมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับ เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับ สีสันพวกนี้เดิมๆนะครับก็ถือว่ารอยถลอกก็ไม่เยอะนะก็ไม่มีอะไรนะครับก็เดิมๆเลยนะครับ แห้งๆนะครับรถสภาพแห้งๆเลยนะครับหลังคาไม่มีแตกนะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับไม่มีแตก ด้านท้ายก็เดิมๆเช่นกันนะครับ mark นะครับ อยู่ครบนะครับ ซีล้อหลังยังไม่เคยแกะนะครับเนี่ยกาวเดิมนะครับ mark โรงงานก็ยังอยู่นะครับเนี่ยไล่มาไม่เคยแกะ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 นะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่ส่วนของด้านท้ายนะครับ รถสวยแหละนะครับ สีสันเดิมๆไม่ได้ไปทำอะไรก็ยังดูเงาๆอยู่นะครับ สำหรับคนที่ชอบรถเดิมๆนะครับ ส่องไปด้านล่างนะครับ ก็แห้งๆนะครับ แห้งๆซีดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไปทำอะไรนะครับ <laughs> ก็แค่ล่างๆนะครับ ซีล้อด้านนี้ก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับแล้วก็ลูกหมากก็ยังเป็นของเดิมโรงงานอยู่นะครับ mark เมิร์กอะไรอยู่ครบหมดนะเนี่ยดู เนี่ย ไม่เคยขันเลยนะครับ อ่ะโอเครถสวยนะครับเนี่ยสติกเกอร์ของเดิมโรงงานนะครับอะไรยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะมาจากโรงงานยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องต่อ นะครับเครื่องติดง่ายนะครับเสียงเครื่องปกตินะครับ น้ำนะครับปกติไม่ดันไม่ฟองนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ รายละเอียดตัวรถนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ปั๊มน้ำตัวหน้านะครับยังไม่เคยแกะยังเป็นของเดิมโรงงานนะครับโซเลนอยด์นะครับเดิมๆนะครับหัวฉีดเดิมนะครับไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับปั๊มโซล่าเดิมนะครับ ประกงประเก็นอะไรเดิมหมดนะครับไม่เคยแกะนะครับเครื่องเดิมๆนะครับปั๊มไฮดรอลิกเดิมนะครับ พลาสติกข้อหม้อน้ำนะครับพลาสติกหม้อกรองอากาศนะครับไม่มีแตกนะครับสติกเกอร์ โรงงานอยู่ครบ mark นะครับยังอยู่ครบนะครับ ฝาครอบวาล์วยังไม่เคยแกะนะครับ เครื่องสูบเดิมๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีทะลุนะครับ นะก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยเลย นะครับเดี๋ยวลองจุดสัมผัสก่อนนะครับ คันเกียร์นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับก็แน่นดีนะครับบูชพวงมาลัยนะครับแน่นดีนะครับ พวก เกียร์รองนะครับก็เข้าได้ลื่นนะครับ จุดสัมผัสคันโยกใบดันอะไรพวกนี้ก็ยังถือว่าแน่นดีนะครับไม่ได้ว่าหลวมล็อกแรก อ่ะเดี๋ยวลองไปเกียร์เร็วดูนะครับ พวกน้ำหนักคลัตช์อะไรก็ปกตินะครับ อ่ะ ไฮดรอลิกนะครับก็ขึ้นเร็วนะครับน้ำหนักพวงมาลัยก็เบานะครับปกติไม่มีหน่วงนะครับ เดี๋ยวไปเกียร์กระต่ายนะครับเกียร์หนึ่งก่อน อันนี้เกียร์สอง อันนี้เกียร์สาม อันนี้เกียร์สี่นะครับเกียร์สี่ high โอเค ทีนี้เดี๋ยวลองถอยหลังนะครับเกียร์หนึ่ง สองนะครับ เกียร์สาม นี่เกียร์สี่นะครับ อ่ะ ก็ โอเคนะครับเกียร์เกินอะไรก็ปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรเข้าได้ปกตินะครับท้ายเทยอะไรก็ไม่ได้มีเสียงหอนเสียงดังอะไรผิดปกตินะครับ อ่ะก็ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับรถ สภาพเดิมๆนะครับรถไล่สีเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ รถปี66บูชสลักคานใบดันก็แน่นดีนะครับ ใบดันผันพวนนะครับอยู่ที่ 539,000 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวทางร้านจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนกรองให้ทั้งหมดนะครับไฟเฟยอะไรเช็คให้นะครับน้ำมันไฮดรอลิก ผมไม่ได้เปลี่ยนนะแต่ว่าเช็คให้เติมให้นะครับน้ำมันคานหน้าก็เหมือนกันนะครับ โอเคถ้าสนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อได้นะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับเบอร์โทร 0994945351 นะครับหรือ add ไลน์ ID ของผมนะครับID ไลน์นะครับ 0994945351 นะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับสนใจยังไงโทรมานะครับไม่สะดวกก็ add ไลน์ผมแล้วก็วิดีโอคอลมาดูรถก่อนนะครับ ถ้าอยู่ไกลนะไม่สะดวกมาดูนะครับเพราะรถก็ไม่เคยแกะนะครับไม่เคยแกะอะไรเลยนะครับถ้าเกิดไว้ใจกันก็นั่นแหละ add ไลน์มาแล้วก็ วิดีโอคอลนะครับ ให้เห็นรถเห็นอะไรจริงๆนะครับแล้วค่อยมัดจำนะครับมัดจำก็ เข้า บัญชีบริษัทนะครับพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับไม่ใช่บัญชีส่วนบุคคลนะครับ อ่ะยังไงฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ L5018SP ครับ